ค่ะวันนี้ท้องฟ้าสว่างสว่างสวยๆเลยชะแวบเข้ามาอัปเดตแปลงที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกคลอง11หนองเสืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ดินชุดนี้ของเราตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ100 วา 350,000 200 วา 700,000ผ่อนได้ไร้ดอกไม่มีดอกเบี้ยค่ะทุกท่าน วันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะทุกท่าน ที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกของ11หนองเสือเนาะที่นี่ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็คือตอนนี้เราลงเสาไฟฟ้าหน้าแปลงแล้วค่ะท่านค่ะ ลงเสาไฟฟ้าหน้าแปลงแล้วก็คือ ท่อน้ำก็อยู่หน้าแปลงแล้วเรียบร้อยค่ะท่อประปาเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีหลายแปลงนะที่อยู่ด้านในเนาะมีหลายแปลงเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแล้วค่ะนะมาขุดบ่อถมดินแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้กันหลายแปลงแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้มีเพียงอีกไม่กี่แปลงแล้วค่ะนะคะ200 ตารางวาก็เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายนะคะ100 ตารางวาก็เหลือเพียง 2 แปลงสุดท้ายใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกท่านค่ะนั่นหมายเข้าดูด่วนๆค่ะ 0621574449 0621574449 ที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกคลอง11หนองเสือ